สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย ภาษาพาทีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่ห้า ทำดีอย่าหวั่นไหว กับคุณครูไมค์ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะไปเริ่มเรื่อง เดี๋ยวเรามาอ่านบทร้อยกรองสรุปเรื่องกันก่อนค่ะ บทนี้ครูอาสา ชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่าน นำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลันเป็นบทกลอน มาแล้วมาแล้ว ครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์ คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่ กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งใส วิ่งไม่ลดละ รีบถือกระบะ จะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญ เกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่ มาให้พวกเรา ครูแก้วใจดี มีเรื่องมาเล่า นิทานก่อนเก่า เอ้ามาไวๆ ตัวเล็กนั่งหน้า ถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป ดีไหมพวกเรา ดีครับค่ะครู พวกหนูรอเล่า เมื่อถึงวันเสาร์ คอยเฝ้าไม่คลาย ครูเริ่มว่ามี เศรษฐีพ่อม่าย เลี้ยงดูลูกชาย เช้าสายห่วงใย เมื่อลูกเป็นหนุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไป ฝากให้บวชเรียน วัดพ่อเคยบวช ท่องสวดอ่านเขียน ให้ลูกพากเพียร ปรับเปลี่ยนฝึกตน ถวายอาหาร ศีลทานกุศล พระลูกเวียนวน ท่องบนตำนาน เมื่อพ่อชรา ลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้าน ช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระ มานะแน่วแน่ เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้ เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไว ไม่ทันไตร่ตรอง ไปรับลูกยา ม้าหนึ่งคนสอง เดินทางไม่คล่อง ต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยง ถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ ให้พ่อขี่ม้า ส่วนลูกจูงเดิน เพลิดเพลินอุรา หญิงสาวผ่านมา ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไม ช่างใจร้ายสิ้น ให้ลูกเดินดิน เหงื่อรินท่วมกาย เศรษฐีนิ่งนึก รู้สึกละอาย ตนเองสบาย ลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนา หารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลือง สิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทน ตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นาน ชาวบ้านด่าก่น ใจร้ายเหลือทน นี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่น วิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจ ต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำ ช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันที มีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสน กังวลสงสัย จะทำแบบไหน ใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดิน เพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนา เข้าเขตชุมชน ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ แปลกใจเหลือล้น พ่อลูกสองคน ทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่ นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัย ไม่บ้าก็เมา ช่างโง่นักหนา ปล่อยม้าตัวเปล่า ส่วนคนนั้นเล่า ย่ำเท้าเดินมา โธ่คนอะไร ช่างไร้ปัญญา แล้วหัวเราะร่า พากันเดินไป พ่อลูกได้ฟัง นั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจ ไม่อยากพูดจา ชวนพ่อพักก่อน นอนกันเถิดหนา ตลอดทางมา ถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิด เลิกจิตหวั่นไหว จะทำอย่างไร ใครก็วิจารณ์ ขืนพักที่นี่ คงมีชาวบ้าน มาพูดระราน รำคาญหัวใจ หากเราทำดี มีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไร ไม่กลัวคำพาล แล้วชวนลูกยา ขี่ม้ากล้าหาญ พ่อลูกเบิกบาน ถึงบ้านปลอดภัย นิทานจบแล้ว แก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ เดินไปเล่นกัน เด็กๆเพลิดเพลิน เดินชมโน่นนั่น สนุกสุขสันต์ ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียน อ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้า วิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครู เรียนรู้ฝึกฝน ขยันอดทน ยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียง ไม่เลี่ยงหลีกหนี คิดดีทำดี ชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตา พาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจ ห่วงใยเอ็นดู เด็กๆรำลึก นึกพระคุณครู เสียสละเพื่อหนู อุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำ ครูพร่ำสอนมา ขอน้อมวันทา บูชาคุณครู สำหรับเรื่องทำดีอย่าหวั่นไหวจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปอ่านได้ อ่านแล้วแจกแจงดูว่าในเรื่องมีตัวละครใดบ้าง และให้ข้อคิดอะไรแก่เราบ้าง อย่าลืมทบทวนอ่านบ่อยๆนะคะ